สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม จารย์สุขก็ได้มาถึงบ้านแล้วครับอืม อืมมาถึงบ้านแล้วครับบ้านละ
คอยลงน้ำดิ
อืม
ไปทางบวก
เดี๋ยว
บ่ได้ลงว่าน
เราจะมากินข้าวกันครับผม
บวก
นี่ครับนั่งผิงไฟ
เขาบวกเจ้าหรือจะบวก
อืม
เขาแล้วบวก
นี่ พ่อตาจารย์สุขครับผมพ่อกินข้าว
กินแล้วกินแล้ว
พอวันครับพอวันอ่าเพื่อนทุยครับเพื่อนทุยอ่า <laughs> คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่จารย์สุขเองอ่า <laughs> มาครับนี่กินข้าวครับกับข้าวบ้านๆอาหารบ้านๆนะครับอาจีนคาเล็ก
อาชีพเลย
อาจีนคาเล็กเลยครับเนี่ย มาครับแดดจะ
ตู้เท่าจะได้สุดด้วยเบะยังเมานี่ซกจะพกจะดี
เนาะ เอากระเท้าเติบแล้ว กินข้าวกันครับ เมนูบ้านๆ
นี่ประมาณนะ
เสร็จเอามากันกินกัน
อ่า แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ครับ อืม อืม
นี่ไงเก็บเบอร์
อาปกครับอาปก น้องสาวจารย์สุขครับ อืม ครับคุณ
เออไปไทยช่วยจอ
คุณพ่อครับผม
ซุกกำลังนม ล้นอ่ะตัวนี้เนี่ยก็ไปญาติกินนมมันได้
อืม
เออ มันแม่นถูกมันบอก มันบ่แม่นล้นอ่ะตัวใหญ่เนี่ยตัวน้อยมันทอนนี่
ไปทำงาน เช้า
อืม
สิบเอ็ดโมง
เพลงใส่ภาพยนตร์
ยาวไปประมาณสิบกว่ามือกันมาแล้ว
เอา
ฮะ
แกงขี้เหล็ก
ไปเรื่องหาก็เฮามันเชื่ออีตัวมันนะอันอันอีนะ
เก็บได้เก็บเก็บได้จังสิได้ได้ดี
เอ้าปีไก่
อืม
ปีไก่ปีไก่นี่เจ้าเชื่อว่าปีไก่นี่ช่วงเดือนนี่มันกลับมาปีใหม่แล้วก็บ่ท่านได้บ่ได้สิ้นมกราข่อยก็มากันแล้วกุมภาข่อยก็มามีนาข่อยก็มาเมษาข่อยก็มาข่อยมาจนสุดเดือนแล้วโลดปีไก่เลยบริษัทคุยอย่างเดียว
สิบมือนึง
ไอ้แต่บริษัทใจดีนะ
อืมพอได้พอได้มี
มันก็พ่อกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย บ่ต้องบ่ต้องสู้ว่ามันไปสู้เด้อ
เกิดว่าทะเบียนเกษตรกรนี่ได้มาอีก
กินข้าวกันพี่น้อง
โอ้น้ำมันนี่
โอ
แจว้
ยว่าสรุปแล้วแล้วก็แล้วก็ออกพรรษาเอ้ยเข้าพรรษากันมาโอ้พี่ไก่พี่ไก่นี่มาดุ
แจวมะกอก
มาจน น่าจะเป็นร่วงแล้วล่ะ
มาละวานเข้าไว้แล้ว
พี่ไก่นี่มาดุพวกจนจนสิบ่เหลือเนี่ย
คือเรียนแล้วให้ วันเข้าวันนี้ไป
โอเคครับขออนุญาตกินข้าวกันครับ
มันดูที่ร้อย
เดี๋ยวค่อย survey ดู
ทานเนาะ
อีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ นั่ง นั่งประชุมกันอยู่ครับ พ่อตาแม่ยาย <laughs> นี่คุณแม่จันสุกกำลังกินเมี่ยง
เขาเจ้าไปจ้างเขากินเนาะ
ฮะ หมักหมักกระทันครับมาพุทรามาพุทราอะไรครับมีชุดเล็กครับชุดเล็กวาง
มามามา
<laughs> กับเพื่อนทุยครับวันนี้ นั่งประชุมกันก่อน
นานๆหลายปีแล้วเด้อพ่อ
ไม่ได้เจอกันนานครับหลายปีแล้วครับ จันสุขไม่ค่อยได้ ได้กลับมาบ้าน แต่ปีที่แล้วก็กลับอยู่ครับปีที่แล้วก็กลับอยู่ ปีที่แล้วก็กลับอยู่
ก็ทิ้งตัวนะมา
ปีที่แล้วก็กลับ
เออเทส
โอ้โหได้ของดีเลยครับผมพี่ชัยเอาของดีมาให้แล้ววันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ป่าครับไก่ป่าของแท้เลยครับ
ไป
อือหือ
ว่า
อืมไก่ปลาของแท้
จัดการเลยเขาเนาะ
เออจัดการเลยเหรอเฮา
เออ ลาบเลยลาบเลยโอ้โหลาบครับตอนเย็นครับอือหือ ของแท้เลย
เจ้าเจ๊
ไก่ปลาไก่ปลา
สิบโมง
ไก่ป่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนึง
อืม
ไอ้เจ้าเนี่ยชอบกูไปกันลงได้กูไปได้สปอร์ตนี้
กูมองกี่ได้